โอ้ตอนนี้ก็ เข้าไร่มาแล้วครับ ออกไปเติมน้ำมัน สอง เค มาแซงคิวจนได้ครับ <laughs> เออ จอมแซงคิวครับนี่เนาะ สอง เค นี่อันตรายครับ เผลอไม่ได้ครับเผลอไม่ได้ เผลอนี่โดนแซงคิว <laughs> ดู เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัด ไอ้ จังหวะออกไร่ให้ดูครับ ร่องลึกครับร่องลึกแล้วก็ ฝานร่องออกมาครับ นู่นครับที่เราจะเอาแปลงนู่นครับ ต้องข้าม ไอ้ ทุ่งนาไปอีกทุ่งนึงเนาะ <laughs> ข้ามบิ่งนานี่ไปอีกบิ่งหนึ่งเนาะ ทางออก ออกจากด้านล่างครับเพราะว่าด้านบนนี่ออกไม่ได้เป็นน้ำครับ ต้องออกจากท้ายไร่ครับ ใส่จากท้ายไร่ขึ้นไปเนาะฝานร่องขึ้นไป มันจะง่ายกว่า ดีกว่าเราออกกลางไร่แล้วมันตัดร่องเนาะ ถ้าเราออกท้ายไร่เนี่ยมันจะฝานร่องออกไปเรื่อยๆครับ ร่องลึกนะถ้าร่องลึกถ้าร่องไม่ลึกก็ไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้ลึกไม่ลึกนี่ผม ส่วนผมนี่เรียกว่าลึกไว้ก่อนครับผม ใจไม่กล้าพอเนาะ <laughs> สิบล้อหกล้อนี่ผมก็ต้องพิถีพิถันไว้ก่อนครับ อันตรายครับ ข้ามวิ่งนาไป นี่ครับช่องทางออก เวลามันเดี่ยงด่างก็เดี่ยงด่างน่ากลัวเหมือนกันครับสิบล้อ รถคีบก็เพิ่งมาครับ รอรถคีบนานก็เลย ออกไปเติมน้ำมัน ก็เลยสวนทางกันกับรถคีบพอดี สอง เค น่าจะใส่ก่อนครับรอบนี้ ตรงนี้นี่ประมาณ สิบกว่าไร่ครับสิบกว่าไร่เนาะ รวมๆกับบิ่งที่แล้วนี่ไอ้แปลงที่แล้วนี่ ยี่สิบหกไร่หรือยังไงเนี่ยครับ รวมกันเนาะ เพิ่งเอาออกได้รถเดียวครับเมื่อคืนนี้เนาะ โอ้ สอง เค นี่หล่อครับหล่อ ฟิล์มผมมันหนาเนาะก็เลยดูไม่ค่อยชัดเนาะดูด้านนอกนี่ครับ ดู ดูฟิล์มด้านข้างก็ประมาณนี้ครับกับด้านหน้าเหมือนกันครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> เรียกได้ว่าแดดไม่ทะลุครับ โอ้ สอง เค ครับ สอง เค หล่อ อาบน้ำมาใหม่อีกแล้วครับ นี่เนาะ ค่าน้ำพันกว่าบาทสองพันครับ <laughs> ล้างแต่รถอย่างเดียวครับโอ้ โอ้ สอง เค นี่เป็นรถที่ผมชอบครับหล่อเนาะมันหล่อมาดู ดูแข็งแรงบึกบึนดีครับ ถ้าได้ใส่ช่วงล่างใหม่นี่สุดจัดครับลำนี้ โอ้ เอามิมครับเอามิม โด่งเอามิมครับ ได้หลังพึ่งเนาะนู่นครับได้แล้ว <laughs> หากินหมานครับคนหากินหมานเนาะโด่งหากินหมานครับ โอ้ชอบโชว์ครับโด่งเนาะนี่ครับคนหากินหมาน <laughs> เอาโอเคครับตามนั้นครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่อ้อยก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ